สวัสดีครับผม สวัสดี จากรถบรรทุก ทุกท่านนะครับ EP นี้เป็น EP ที่5ครับ ตามมาเลยรถไฟฟอร์ด6,600ทริปครับเรือไล่ อันนี้เรือไล่ครับ รถในตำนานครับ อันนี้เป็นงานทำถนนครับ ครับทำถนน รถไฟฟอร์ดนี่ต้นไม่ต้นเลยครับ ต้นจริงๆครับรุ่นนี้ แต่นี่เรือไล่ครับเครื่อง เป็น10 ปี10 ปีเลยครับไม่เคยแก้เลยครับเครื่อง ครับเครื่องเป็น10 ปี10 ปีเลยครับไม่เคยแก้เลยนะครับผม ต้นไม่ต้นเล่นะครับเรือไล่ ใส่จานแรกไปเป็นเรกเลยครับ <laughs> ทุกวันนี้กันนี้ก็ไม่ทำมันไต้เลยครับวัดดินอย่างเดียวครับ ปลออันไต้จะกองร่วนก็ไม่ไก่เอาเลยครับรถเปล่าเดียวเขาจะเล่นเป็นร่องเปล่าเม็ด ไอ้รถไต้มันก็ไต้ได้นะครับแต่ว่าจะกองร่วนก็ไม่เอาเปล่าเดียว เขาเล่นเป็นร่องเปล่าเม็ดครับรถ คือว่าถ้าทำมันดินมันนี่ก็บายบายบายหมด
เด็กนี่จดนู่นผม
เงียบเกลือง หลบไปว่าเลื่อย20 ปีครับเกลืองไม่เคยเรือเลย
เรื่อยไปกับจอยจอยนี่เลยจะต้อง ไปกับจอยกับนี่เลย
น้ำมันเปล่าแตกเลยละแต่ว่า
เออ
แต่เครื่องต้นนัด หยิบเลยปีเครื่องไม่ต่ำที่
ตอนนี้เตรียมนักเตรียมกับติดคนเลยหรอก
ยางเม็ดไปกี่เส้นเลยไม่รู้เรเดียน <laughs> เรเดียนเรเดียน
เรียนไรเส้นเลยเดียว
ต้นจริงกับเครื่อง เสื้อลายครับเสื้อลาย เดิมๆเลยครับเราเต้วัด
กาต้มไหนนั่นนี่โตวะ ต้มที่ไหนนะกะ มันโตเลย มันเปียกไอ้จ้ามอยากวัดนี้ยกันเลยนั่นเสียง
นี่แหละปั๊มครับ ธรรมดาครับรถ ได้ปีเดียว
ปั๊มมันต่ำจริงเลยแต่ว่า
ปั๊มมันต่ำเร็วครับแต่ว่าเครื่องไม่เคยต่ำ ยี่ว่าปีนะเลือดเชื้อเลยครับ ต้นไม่ต้นแล้วนะ กิบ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 เลยเนี่ย นี่แหละตำนานเราไต้ฟอร์ดครับ
จำลาเต้นั้นนะ
นี่โม่เปลี่ยนเลยกว่าได้แล้วนี่
อันนู้นเป็นอยู่กับเตีย จอยไปเดียว
มึงเปลี่ยนแล้วไหมนี่ โอ้โม่เปลี่ยนเอาแต่หน่วยอะไรกันเลยครับเพิ่งเปลี่ยนแล้วโม่อะไรหน่วยละ
เดี๋ยว
มันแกระบบไกวนี่มานี่ระบบไกวกันนะพี่น้อง
ไม่นี่เดียว
นี่ระบบไกวอ๋อ
เดียวเราด้วย
ปีนะ3 ปีนะ
ต้นยิงเหรอ
อะไร
เกลือง
ไม่ยุ่งมันเลยนะพี่
ยี่ว่าปีเดียว
กี่ปีแล้วอยู่บ้าปีเลย
ต้นยิงเราใต้บดนั้น
ตายตายนี่ ไม่ได้เราเนี่ย ห้อง
นี่ดู แต่จานครับจาน ว่ารุ่นไหน CMT ครับ วิดีโอไม่รู้เล่นเลยวิดีโอเล่นได้เลยไหมพี่น้อง
ฮะ
วิดีโอเล่นได้เลยไหม
อะไร
วิดีโอก็ยังเล่นได้เลยครับ
มันปืนนานเลยเหรอ
อ๋อ
เออยังต่อ
เลือดเจียเลยครับ ต้นจริงพี่น้องเออ
ไม่เรา
นัวเรียบร้อยแล้ว ได้กลางได้กลาง
ฮะ
ได้กลาง
ไม่
ดูไหนได้ดู ได้กลางครับได้กลาง เรื่องอันต้นแต่ได้กลางแล้ว โอเค เตรียมเมียไว้ทำได้นะ
บอกเลยเราเลย
<laughs> เตรียมทางไว้ทำได้เลยแน่นอนแล้วเลยว่าได้กลางวันนี้ รุ่นเดียวกันไหมวะ นี่ครับนี่รุ่นเดียวกันไหมวะ
ไอ้กับเอ้ยกูหนุนก่อนนี่ อันนี้หนุนล่าง
<laughs> เหลืองอย่างนิ่มเลยครับผม เหลืองนิ่มแกแล้ว ต้นจริงเราใต้กวัด
เอาว่ากันละ เดี๋ยว
กี่มาพี่ไม่ทำเครื่องพี่น้องก็ลองเล่นนะ
ไอ้ลูกป่าได้แน่ เฮ้ย
ป่าลงรถกันเดี๋ยว
การอาชีพ
ไปได้กันแน่
การอาชีพ มันตามไปรุ่นตัวเดียว
ไปเลยไหม
แล้วลงบอกว่าไปลงรถบอก
ไปตามเลยไม่ได้
<laughs>
ไอ้ยา
จอยว่าป้าลงรถคนเดียวว่า
อาชีพ
เรากับป้าได้แล้วลงรถตามไปแท็กซี่โอ้เดี๋ยวรับเพื่อนลงรถ
ลุงรถไม่รู้แต่ไม่รู้ไม่ใจยังสีกองอันนี้ การนี้ตายเลย ว่าผลอำนาจที่นั่นด่ากูเหลาเดี๋ยว
มาในบางเราก็ดีเท่เลย
รถกระจายอ่านทุกวันนะครับไม่ใช่จอดนะใจอ่านทุกวัน เขาใจอ่านทุกวันเลยครับกันนี้
แน่นเลย
ไม่ใช่รถจอดอยู่ครับเลยรับไปเบรกก็รู้ครับ ในยางกันท่าน
แน่นเลย
กูบอกเขาว่าลูก
จากก้องครับเองครับเทเล็กจ้างก็ ตัววันนี้แกครับเองนะ
กูกันเลย เรามากับรัก วันเมื่อที่ดูเลย เมื่อที่ดู ไป เอ็นตีดูที่เราไปทำไปด้วยที่ทำกับแป้งนั่น ใช่ไหมตกเลย
รถไม่ใหญ่กินมันเกลืองนะครับมันเกลืองไม่กินไม่เคยเติมมันเกลือง รถไม่เคยเติมมันเกลืองครับ ความร้อนก็ไม่เคยขึ้น รถมันนินแบบนี้มันจะเบาครับรถ มันไม่นักมันหนักไต
เข้ามาแล้วแล้ว ไหวได้ไอ้ ถูกไหนได้ลงรอบนึง
มาก็ดาวหินเอง หินก็ ดาวนะ
เนี่ย ลงรอบ
ดาว
เอาหินเนี่ย
หินเอง
คุณกาบนนะมันกับพอดีนิดเดียวแต่ว่า เอาหินปุ๊บ
ไปกุ้งไปเราเช็ดเหลืองแต่ครับก็
ตุกไปได้เหรอ
นี่เลยแต่ต้องกิน วันนี้
เดี๋ยวหน่อย
เรากลับได้ดวงดาว
ไป ดวงดาวล่ะเดี๋ยวเล่งไม่รู้ลืมไหม
ที่คอยมาวิ่งต่อเช้า
ถึงไหนแล้วตรงแล้ว
ดี
หน้าการอะไร
การอะไร โอ้โอ้ปัก
โอ้ตึงตัวเจ้าเล่นไหน
เอาวิ่งหนูทีนี้แต่เดียว
ตัวเจ้าเล่นตรงไหน
ไอ้หนูเนี่ยไปน่ะเดี๋ยว
นั่งกลางรักดวงดาว
ดวงดาว
โอ้
โอ้โอ้ปัก เนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวคนเดียวคนใช่ไหมแต่เดี๋ยว
ตรงนี้ได้มันเลยไหมหรือว่าไปได้ไหม
เดี๋ยวได้มันเลยกันเลย ตัวเจ้าผมไม่ทางมาทางนี้เลย
ไป
โอเคครับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดติดตามกันครับ
กุ้งจากลูกก็ไม่ไหนนะ
สวัสดีครับ